ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สาม ค่ำ เดือน เจ็ด ปีเถาะ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน การงานมั่นคงขึ้น คุณจะถนัดในงานที่ทำอยู่ และเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทุกคนต้องคอยพึ่งพา แต่อย่างไรคุณก็จะสามารถจัดการงานทุกอย่างได้อย่างมืออาชีพ วันนี้คุณอาจจะสนใจในเรื่องของปรัชญาและธรรมะ และประยุกต์ใช้ในงานได้เป็นอย่างดี การเงิน วันนี้มีข่าวดีของการปรับขึ้นเงินเดือน ค่าจ้าง งานที่ทำอยู่และงานพิเศษ ทำเงินให้กับคุณมาก และสานต่อเป็นรายได้ทางอื่นๆอีกต่อไป มีเกณฑ์ได้ใช้เงินเพื่อซื้อรถใหม่หรือบ้านใหม่ ความรักและครอบครัว วันนี้ต้องระมัดระวังให้มาก ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนในครอบครัว เพราะมีเกณฑ์ที่จะได้รับอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน หรือเจ็บป่วยอย่างกระทันหันได้ หาเวลาปล่อยปลา หรือทำบุญบริจาคทรัพย์ ช่วยเหลือโรงพยาบาลก็จะดีค่ะ รักที่คลอนแคลนอยู่ มีสิทธิ์จะขาดสะบั้นลง สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน เวลามงคล สิบแปดนาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คนที่สมัครงานไว้จะได้รับข่าวดี ได้งานตามที่หวัง ส่วนคนที่รอคอยผลสำเร็จจากงาน วันนี้เป็นวันของคุณ คุณจะกระตือรือร้นในงานสูง แต่ให้ระวังคำพูดที่โผงผาง และอารมณ์ที่รุนแรงไว้ด้วยค่ะ การเงิน มีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวขนาดใหญ่ จะยิ่งทำเงินให้กับคุณได้มาก และคุณก็ยังคิดเรื่องการเพิ่มรายได้ในช่องทางอื่นๆอยู่ตลอดเวลา มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีจากกิจการที่ทำอยู่ และเงินเข้าในหลายๆทางอีกด้วย ความรักและครอบครัว ความรักคือเรื่องที่ทำให้คุณเครียดที่สุดในวันนี้ อย่าคิดมากนักนะคะ ปัญหาที่ถาโถมเข้ามานั้นยังไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาที่แท้จริงคือความจริงจังที่มากเกินไปของคุณ ที่มักทำให้สถานการณ์ในครอบครัวตึงเครียด วันนี้ควรผ่อนคลายและพักผ่อนให้มากค่ะ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตา เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณจะทำงานได้อย่างรวดเร็วฉับไว การตัดสินใจเร็วและเด็ดขาด แต่ให้ระมัดระวังความประมาท ไม่รอบคอบ ทั้งยังจะเกิดการกระทบกระทั่งกับผู้อื่นได้ง่าย เพราะคุณมักจะเชื่อมั่นตนเองสูงจนเกินไป การเงิน คุณจะได้ใช้เงินร่วมช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก มีการเรี่ยไรเพื่อคน หรือสัตว์ที่ด้อยกว่า การเงินก็ลื่นไหลดี ไม่มีสะดุด มีรายได้ที่เข้ามาจากบุญเก่าที่คุณเคยทำไว้ มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ หากพบปัญหาในเรื่องการใช้จ่ายอีกด้วย ความรักและครอบครัว คนโสดวันนี้ให้ระวังเรื่องการเข้าไปเป็นมือที่สาม จะมีคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาสนใจ และตามตื้อคุณจนคุณจะใจอ่อนได้ การหักห้ามใจไม่ทำผิดศีลธรรม เป็นเรื่องที่ท้าทายคุณพอสมควร ส่วนคนมีครอบครัวแล้วก็ระวังความซุกซนที่จะทำให้มีเรื่องฉาว ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงในเรื่องชู้สาวได้ คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันอังคารในวันนี้ ไม่ควรตัดสินใจโดยไม่คิดให้รอบคอบ ฝึกสติ ทำสมาธิ และพยายามอยู่นิ่งๆ ไม่ข้องเกี่ยวกับใคร ทำบุญบริจาคโลงศพ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟ ช่วยงานต่างๆตามกำลัง และต้องไม่หูเบา เชื่อคนง่ายจนเกินไป สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณจะมีโชคในงานจากคนต่างเพศ หรือคนที่เสน่หาในตัวคุณ แม้จะเป็นเพศเดียวกัน งานที่เกี่ยวกับของสวยงาม อัญมณี หรือการจัดงานรื่นเริง จะก้าวหน้าและมีความโดดเด่นสูง คุณจะเป็นที่รักของคนในที่ทำงาน หากรู้จักสร้างมนุษยสัมพันธ์ การเงิน การเงินคล่องมือมีเข้ามาอย่างไม่ขาด ถึงแม้ค่าใช้จ่ายจะมาก แต่รายรับก็ยังสม่ำเสมอ ทำให้ไม่ขัดข้องทางด้านการเงิน วันนี้คุณอาจจะเผลอใจใช้เงินไปกับสิ่งที่คุณชอบ ประเภทของสวยงาม หรืองานศิลปะ ความรักและครอบครัว วันนี้อย่าคิดมาก ความรักก็เหมือนเรื่องทั่วไปที่มีทั้งดีและร้าย วันนี้คุณจะวิตกกังวลและคิดมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะคิดไปในแง่ร้าย และบั่นทอนจิตใจตนเอง ซึ่งไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีครอบครัวแล้ว วันนี้การมองโลกตามความเป็นจริง และยอมรับอย่างเข้าใจ เป็นทางออกในเรื่องหัวใจสำหรับคุณ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัว ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียง เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมและสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดสูง เพราะคุณอาจต้องพบกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าที่เคี่ยว จนถึงขั้นจ้องจะเอาเปรียบคุณ ยิ่งการค้าขาย ยิ่งต้องใช้ทักษะและรู้ทันให้มาก แต่อย่างไร วันนี้คุณก็เอาตัวรอดได้ และไม่เสียเปรียบใครง่ายๆค่ะ การเงิน เงินเข้าเยอะ แต่ก็ออกเยอะ เงินอาจตึงมือ แต่คุณก็ไม่ได้สะดุดในการหมุนเงิน อาจจะทำให้เหนื่อยสักหน่อยเกี่ยวกับการบริหารเงิน แต่ให้ตั้งใจและอดทน เพราะผลที่ดีจะตามมาอย่างแน่นอน ความรักและครอบครัว คุณมีเกณฑ์ได้รับมรดกก้อนใหญ่จากครอบครัว หรืออาจจะเป็นโชคก้อนใหญ่ หากมีการพบปะกันในหมู่ญาติมิตร จะมีการแบ่งผลประโยชน์ หรือปรึกษาในเรื่องธุรกิจที่ทำร่วมกัน สุขภาพแข็งแรงดีทั่วหน้า คนโสดอาจได้พบรักกับคนที่มีฐานะดี สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานของคุณเดินได้ด้วยดี มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก เพื่อขยายกิจการ หรือเพิ่มกำลังการผลิต วันนี้หน้าที่การงานของคุณจะมั่นคงขึ้น ใหญ่โตขึ้น เพราะความสามารถของคุณล้วนๆ ระวังจะเด่นเกินหน้าคนอื่น จนถูกอิจฉาได้ การเงิน งานที่เกี่ยวกับเด็ก ขายของสำหรับเด็ก หรือเป็นครูสอนเด็กเล็ก จะสร้างรายได้ให้กับคุณมากเป็นพิเศษ การเงินดี ยังได้รับเงินตกเบิก หรือเงินค้างชำระจากลูกหนี้ สภาพคล่องทางการเงินยังดีอยู่ค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้อาจมีคนเพศเดียวกันเข้ามาสนใจคุณ หากคุณยังโสด จะมีเสน่ห์มาก ทั้งยังอาจจะได้รู้รสนิยมทางเพศที่แท้จริงของตนเองอีกด้วย คนมีครอบครัวอบอุ่นใจ เพราะผู้ใหญ่ในบ้านเมตตาช่วยเหลือให้ความรักเป็นอย่างดี สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคล วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ เวลามงคล สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณคาดหวังสูงในงานที่ทำ จึงจู้จี้จุกจิก เคร่งครัด ทำให้ผู้ร่วมงานเกิดความเบื่อหน่ายได้ ถ้ายืดหยุ่นบ้าง งานที่ทำอาจจะเดินไปได้เร็วกว่านี้ และออกมาดีกว่านี้ก็ได้ค่ะ การเงิน มีเกณฑ์ต้องปรับเปลี่ยนวิธีในการหาเงิน จะทำให้คุณรับทรัพย์มากขึ้น บางคนจะเริ่มมีเงินเก็บ การเงินดีขึ้น หนี้สินที่มีคลี่คลายหรือหมดหนี้ งานที่ไม่ติดที่ต้องเดินทางไกล จะสร้างรายได้ได้ดีเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณมีความสุขกับคนรัก ครอบครัว เมื่อหันกลับมามองเรื่องความรัก ทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจกับความสำเร็จในครอบครัวได้ ส่วนคนโสด ชีวิตสดใส ไม่ว่ารักที่มีจะสมหวังหรือไม่ คุณก็มีความสุขแค่ได้รัก วันนี้มีเกณฑ์ได้พบคนถูกใจด้วยค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความรักความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน ไม่เหมาะกับการลงทุนใหม่ๆในวันนี้ ยิ่งงานที่มีความเสี่ยง คุณยิ่งควรหลีกเลี่ยง อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับงานมากจนล้มป่วย หรืออ่อนเพลียเกินไป ควรหาเวลาพักผ่อน หรือผ่อนคลายความเครียดจากงานลงมาบ้างนะคะ การเงิน ระวังปัญหาการเงินสะดุด เพราะความผิดพลาดทางด้านเอกสาร หรือการเข้าใจผิดกันกับคนใกล้ชิด ให้มองข้ามความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆไปบ้าง แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องเอกสารการเงินให้ดี ความรักและครอบครัว คนรักคู่ครองของคุณจะนำโชคทางการเงินมาให้ หรืออาจได้รับของขวัญของมีค่าจากคนรัก ทำให้ชีวิตรักมีความสุขสดชื่นขึ้น ส่วนคนโสดอาจได้พบกับคนมีฐานะดี และทำงานเก่งเข้ามาตกหลุมรัก หรือต่างคนต่างถูกใจกัน สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็งมุ่งมั่น และความร่วมมือร่วมใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมการเงินโดดเด่นคล่องมือและลาภลอย เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ